สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดคริปโตทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะมาดูแนวโน้มของตัว IOST Token นะครับ หรือว่าเหรียญยายของเรานะครับ เปิดกราฟในหน้าเว็บ Bitkub นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ราคาของ IOST นะครับ 24 ชั่วโมงสูงสุดเนี่ย ขึ้นไปถึง 1.93 นะครับ ราคาต่ำสุดนี่อยู่ที่ประมาณ 1.76 นะครับ จาก 1.76 ไป 1.9 นี่ระยะห่างก็ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครที่เข้าตอนประมาณ 1.76 แล้วมาปล่อยประมาณ 1.9 นี้นะก็ได้กำไรประมาณ 10% นะครับ ยายในช่วงนี้นี่สำหรับตัวกับผมนะครับ คิดว่าเหมาะกับการเล่นสั้นนะครับ เข้าที่ประมาณสัก 1.7 ถึง 1.8 นะครับ แล้วเอามาปล่อยที่ 1.9 นะครับ เล่นรอบได้หลายๆรอบนะครับ เก็บกำไรทีละนิดทีละหน่อยนะครับ คราวนี้มาดูตัวแนวโน้มของยายกันบ้างนะครับ ในแอป TradingView นะครับ ใน เชิงเทคนิคนะครับ ทางเว็บเขาก็จะคำนวณ อยู่ในฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ก็คืออยู่ในฝั่งแนะนำให้ซื้อนะครับ อยู่ในฝั่งซื้ออยู่นะครับ เหมาะที่จะทำการซื้อเก็บในตอนนี้นะครับ แต่ควรจะแบ่งไม้เข้าหน่อยก็ดีนะครับ แบ่งสัก 2-3 ไม้ก็ดีนะครับ อย่า all in ทุนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะถ้ามันติดลบมันก็จะติดลบเยอะนะครับ แบ่งไม้ไว้ช้อนซื้อซะหน่อยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูตรง กราฟนะครับ ผมก็ได้ตีฟิโบนะครับ เรามาดูตรง แนวรับที่ประมาณ 1.86 นะครับ ซูมเข้ามาดูนะครับ จะสังเกตว่านะครับ ตัวยายเนี่ยได้พยายามฝ่าแนวรับของตัว 1.86 นะครับ ซึ่งราคาในปัจจุบันเนี่ยมันเกิน 1.86 มาเป็นประมาณ 1.9 อยู่แล้วนะครับ แสดงว่าแนวรับในช่วงประมาณ 1.8 กว่าๆนี้นะครับ แข็งมากนะครับ แนวรับนี่แข็งมากนะครับ อาจจะร่วงไปยัง 1.7 แต่ก็ราคายังขยับขึ้นมาได้นะครับ คราวนี้ตัวยายก็พยายาม วิ่งไปถึง ต้านที่ประมาณ 2.08 นะครับ แต่ยังไปไม่ถึงสักทีนะครับ ทั้งที่ตัว Bitcoin เนี่ย ก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวยายนี่ไม่ได้ขึ้นตาม Bitcoin ไปด้วยนะครับ มันก็อาจจะขึ้นแหละ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็มาลุ้นกันนะครับว่า ยายจะสามารถพุ่งผ่านแนวต้านตัว 2.08 ได้ไหมนะครับ โอเค คราวนี้มาดูตัว Indicator นะครับ มาดูตัว CDC Action Zone นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยมากนะครับสำหรับตัว CDC Action Zone นะครับ Time Frame เป็น 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง แท่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ จริงๆแล้วความหมายของแท่งสีน้ำเงินนี้ก็คือให้เตรียมตัวซื้อนะครับ เตรียมตัวซื้อนะครับ ใครที่จะเข้าผมก็บอกแล้วว่าให้แบ่งไม้หน่อยนะครับ มาดู time frame ที่เป็น 1 วันนะครับ แต่ time frame 1 วันนี้ ยายตกอยู่ใน CDC ที่เป็นสีแดงนะครับ ก็คือ เขาแนะนำให้ขายนะครับ time frame ที่เป็นสัปดาห์นะครับ CDC Action Zone แท่งสุดท้ายยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ก็ยังแนะนำให้ซื้ออยู่ แต่ว่าขนาดของแท่งนี้เล็กนิดเดียวนะครับ อาจจะกลับตัวกลายเป็นสีแดงได้นะครับสำหรับใครที่เล่นยายในตอนนี้นะครับ มาดู time frame ระยะสั้นดีกว่านะครับ ระยะ 1 ชั่วโมงนะครับ ใครที่จะเก็บเล่นสั้นนะครับ ก็เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือแนะนำให้ซื้อนะฮะ แต่ถ้าดูแนวโน้มนี่ก็ต้องควรดูทุก time frame นะครับ แล้วเอามาประกอบกัน นะครับ ตอนนี้ผมยังคิดว่าตัวยายเนี่ย ถ้าเช็คจาก time frame day กับ 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าถ้าจะซื้อก็ควรแบ่งไม้นะครับ ไม่ควร all in นะครับ มาดู indicator ตัวอื่นกันบ้างนะฮะ ตัว MACD นะครับ ตัว MACD นะครับ เส้นสีฟ้ากำลังจะตัดขึ้นนะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงถือว่า ควรซื้อนะครับ หรือว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ดูใน time frame day กันบ้างนะครับ time frame day เส้นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกำลังจะมุดหัวขึ้นอยู่นะครับ ถ้าจะซื้อเก็บก็เก็บได้นะครับ เน้นย้ำว่าต้องแบ่งไม้นะครับ มาดู time frame เล็กๆกันบ้างนะครับ time frame 45 นาทีนี่ยายกำลังหัวขึ้นเลยนะครับ สีน้ำเงินกำลัง ตัดขึ้นเลยนะฮะ โอเค มาดู RSI กันบ้างนะครับ indicator ตัวต่อไป RSI นะครับ ก็แตะอยู่ที่ประมาณ 70 กว่านะครับ 60 ถึง 70 นะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในทรงที่ดีนะครับ RSI แตะประมาณ 70 MACD กำลังตัดขึ้นนะครับ ตามทฤษฎีแล้วถือว่า เป็นขาขึ้นได้นะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ IOST นะครับ เหรียญยายในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นบทวิเคราะห์คร่าวๆให้เพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ